And who does Mama teach? To mend and tend and fix, preparing her to marry whoever Papa picks.
ดังนั้น เวลาช่วงหนึ่งของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนคนหนึ่ง สัตว์ตัวหนึ่ง หรือสสารวัตถุชิ้นหนึ่ง จึงเป็นห่วงโซ่ห่วงหนึ่ง ในสายธารแห่งธรรมที่เคลื่อนไหวเกี่ยวข้องและเปลี่ยนแปลง รูปแบบร่วมกันมาทั้งเอกภพ ในกระบวนการดังกล่าว ที่เรารวมเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ของสสารนั้น ปรากฏให้เราเห็นเป็นการเกิดขึ้น ดำรงอยู่อย่างเปลี่ยนแปลงเป็นพัฒนาการและวิวัฒนาการตลอดเวลา สำหรับมนุษย์ในปัจจุบัน เพียงระยะเวลาไม่ถึง5 ทศวรรษ ความไม่รู้ในปรัชญาวิทยาศาสตร์ อันเป็นแก่นและเนื้อหาของจริยธรรมของมนุษย์ มนุษย์จึงได้ล้างผลาญทรัพยากรของโลก อันเป็นห่วงโซ่ของสายพันธุ์ของเขาเองอย่างมหาศาล จนเกิดการขาดแคลน และเกิดมลพิษทั้งด้านเคมีและด้านวัฒนธรรม เพราะมนุษย์ไม่ใช้ปัญญาทางวิทยาศาสตร์อย่างทั่วถ้วนเป็นรากฐานของจริยธรรมนั่นเอง จากการกล่าวมาแล้วทั้งหมด จะเห็นได้ว่า จริยธรรมของมนุษย์ ตั้งอยู่บนรากฐานทางวัตถุปัจจัยแห่งชีวิตมนุษย์ทั้งสิ้น และมนุษย์กับปัจจัยแห่งชีวิตมนุษย์ก็มีการเคลื่อนตัว จากการเก็บของกินของใช้จากธรรมชาติ จากธรรมชาติที่ไม่มีใครเป็นเจ้ากรรมสิทธิ์ ไม่มีใครเป็นเจ้าชีวิต บัดนี้ปัจจุบัน แม้อากาศที่บริสุทธิ์ในบางแห่ง จะได้มาก็ต้องซื้อ ทุกสิ่งทุกแห่งมีเจ้าของหวง ในน้ำไม่มีปลาโดยธรรมชาติ ในนามีข้าว โดยต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลงจำนวนมาก ในฟ้ามีมลพิษ ในป่า เคยเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของหมู่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้เป็นของนายทุนในเมืองหลวงไปหมดแล้ว หรือไม่ก็เป็นป่าสงวนของรัฐ นั่นก็หมายความว่า ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยได้พัฒนาเข้าสู่ระบบทุนนิยมเต็มขั้นแล้ว แต่ก็เป็นการเต็มขั้นในเชิงรูปแบบและเนื้อหาอย่างกลวงๆเท่านั้น การเติบโตของระบบทุนนิยมของประเทศจึงมีลักษณะพองตัวแบบลูกโป่ง เนื้อในเป็นของนายทุนต่างชาติทั้งสิ้น
And who does Mama teach? To mend and tend and fix, preparing her to marry whoever Papa picks.
การเผชิญหน้ากัน ของกลุ่มคนในสังคม ที่ต่างชนชั้นนับวันทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น การขัดแย้งชิงชัยกันระหว่างผลประโยชน์ ในระดับชนชั้นกลางและชนชั้นสูงด้วยกัน ยิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ตามการพัฒนาของระบบทุนนิยม ตำรวจจะต้องตระหนักว่า แม้ตำรวจ จะเป็นตัวแทนของรัฐ เป็นมือของกฎหมายของรัฐ แต่ตำรวจในอีกสถานภาพหนึ่งตำรวจก็เป็นมนุษย์ที่มีประวัติศาสตร์ของชนชั้นกำกับอยู่ รัฐเป็นของชนชั้นใดในสังคม กฎหมายส่วนใหญ่ก็จะเอื้ออำนวยประโยชน์แก่ชนชั้นนั้น การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ จึงต้องยืนอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งทางชนชั้น ท่ามกลางการช่วงชิงผลประโยชน์อันมหาศาล ซึ่งจะปรากฏออกมาในรูปของการแข่งขันการเป็นผู้แทนราษฎร การเป็นรัฐมนตรี การเรียกร้องของกรรมกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวประมง ชาวบ้าน พนักงาน แม้ในสังคมของตำรวจชั้นผู้น้อยเอง การไม่เข้าใจรูปแบบและเนื้อหาของสังคมมนุษย์อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ การไม่เข้าใจถึงกฎของพัฒนาการและวิวัฒนาการของสังคม ของปรัชญาอันเป็นหลักชี้นำสังคมอันเป็นเนื้อของสังคมที่ต่อเนื่องกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นประวัติศาสตร์อย่างเป็นวิทยาศาสตร์แล้ว ก็ยากที่จะใช้จริยศาสตร์ในส่วนจุลภาคได้อย่างเป็นรูปธรรมและบรรลุถึงสันติสุขตามวัตถุประสงค์ของจริยธรรมได้การสอนปรัชญาหรือจริยศาสตร์ในสมัยก่อน หรือแม้บางมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน ก็ยังคงใช้วิธีเดิมคือสอนเฉพาะส่วนจุลภาค ผู้ศึกษาจึงไม่อาจจะหลุดพ้นไปจากปรัชญาหรือศาสนาประจำถิ่นได้ เขาจะแยกไม่ออกระหว่างศาสนากับจริยธรรม ระหว่างตรรกะแบบฉบับกับตรรกะวิทยาศาสตร์ อะไรเป็นสิ่งที่มี อะไรเป็นปรากฏการณ์ที่มี ทางจึงทิ้งประวัติศาสตร์แห่งการเกิดของสรรพสิ่งสรรพชีวิตทั้งกระบวนออกไป เขาจึงมองปรากฏการณ์ทางสังคมจากอัตวิสัยแห่งปรัชญาหรือศาสนาประจำถิ่น จากหน้าตัดของประวัติศาสตร์ในช่วงแคบๆจึงยากที่จะเห็นปัญหาอย่างแท้จริง ที่เกิดขึ้นในสังคมที่เปลี่ยนแปลงจากสังคมที่มีศาสนาหรือปรัชญาเดียวมาเป็นสังคมโลกาภิวัตน์ที่มีศาสนา และปรัชญาหลากหลายได้ เราจึงได้เห็นเรื่องของจริยธรรมในปัจจุบันเป็นเรื่องของสโลกอันมีแต่ความไพเราะ แต่ไม่อาจบังเกิดเป็นผลได้ในทางปฏิบัติที่เป็นจริง เป็นเรื่องของความไม่จริงใจ ของมือถือสากปากถือศีล ของโจรในคราบนักบุญ
And who does Mama teach? To Ren and Ten and Tick, preparing her to marry whoever Papa picks.
แต่ตำรวจ ไม่อาจจะหนีความจริงแห่งภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ได้ คือการนำสันติสุขมาสู่สังคม ที่เขาเข้าไปแทรกอยู่ ระหว่างท่ามกลางผลประโยชน์อันมหาศาล การเบียดเบียนอย่างเหี้ยมโหด รวยซื้อแผ่นดินได้เป็นจังหวัดจังหวัด กับจนกว่าสุนัขฝรั่ง นี่เป็นความจำเป็นที่ตำรวจต้องศึกษาจริยธรรมในส่วนมหภาค สมัยนี้เป็นสมัยแห่งวิทยาศาสตร์ นั่นก็หมายความว่าสมัยปรัชญาจบแล้ว แท้จริงปรัชญา เป็นวัตถุโบราณที่มีคุณค่าเพียงเป็นการสะท้อนประวัติศาสตร์ของมนุษย์ จากความไม่รู้สู่ความรู้เท่านั้น เพราะสัจธรรมก็คือการนำเอาความจริงทางวิทยาศาสตร์มาเชื่อมร้อยเป็นระบบขึ้นตามความเป็นจริงที่มีตามลำดับเวลาที่เกิดและตอบคำถามที่มนุษย์สงสัยมาเป็นหมื่นๆปีได้นั่นเอง โดยแท้แล้ว SM เป็นวิทยาศาสตร์แห่งจริยศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์สังคม Social Science แต่ปรัชญา หมายถึงวิชาค้นหาความจริง เราจึงยืมคำนี้มาใช้ SM จึงเป็นปรัชญาวิทยาศาสตร์ระบบแรกที่นำทฤษฎีกฎวิทยาศาสตร์ทุกสาขามาเชื่อมร้อยเป็นระบบขึ้น SM จึงเป็นกระบวนเนื้อหาวิชาเหตุก่อกำเนิดจริยศาสตร์ที่เป็นสัจธรรม หน้าที่ของตำรวจ คือการศึกษาให้เข้าใจอย่างแท้จริง เพื่อนำกฎและทฤษฎีวิทยาศาสตร์แห่งจริยศาสตร์มาใช้ให้เกิดความเป็นจริงได้ในทางปฏิบัติ อันจะปรากฏเป็นคุณค่าทางจริยธรรม คือการมีสันติสุขโดยปราศจากการเบียดเบียนกัน เพื่อความมีสันติสุขของประชาชาติสยาม วินิจฉัยแสงสว่างวัฒนะ สถาบัน SM
At 3 I started Hebrew school, at 10 I learned a trade. I hear they picked a bride for me, I hope she's pretty. And who does Mama teach? To ren and ten and six, preparing her to marry whoever Papa picks.